วันนี้แหวนมีสารพัดข่าวบันเทิงมาอัปเดตอีกเพียบเช่นเคย เริ่มต้นกันที่นางเอกแซ่บเวอร์ Chompoo Araya ที่ตอนนี้นอกจากละครต้มยำลำซิ่ง จะเข้มข้นดราม่าอินจัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ล่าสุดในฐานะหนึ่งในนางเอกของผู้จัดป้ายแดงพี่เคนธีรเดชไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สดใสได้ใจแฟน ๆ แน่ ๆ ค่ะสำหรับหนึ่งในนางฟ้าของพี่เคนในละครรักคุณเท่าฟ้า สาว Chompoo Araya ที่วันนี้เขินๆอายๆ กับการเข้าฉากวันแรก ไม่ใช่เพราะไม่คุ้นเคยกับพี่เคนหรอกนะคะ แต่บทบาทของเข้าตู่น้องสาวข้างบ้านสมัยเด็ก ๆ ที่เพิ่งเรียนจบจากเมืองนอกนี้สิคะ แรงสุดๆ เพราะต้องเกิดอาการปิ๊งรักสะดุดใจพี่ชายสุดหล่อคนนี้ทันทีที่ landing งานนี้ drama queen ที่สวยเลิศเชิดใส่หนุ่มๆในจอมาตลอด ก็เลยต้องปรับตัวจ้าละวัน โดยขอศึกษาตัวอย่างจากสาววัย teen ยุคไอทีที่ใจกล้าบ้าบิ่นกับการวิ่งไล่จีบผู้ชาย มาใช้ในละครเรื่องนี้ดูบ้าง แล้วก็ตีแตกกระจุยจนพี่เคนใจสั่นเหมือนกันค่ะ
ก็ปรับเหมือนกันเพราะว่าอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่า อุ๊ย แบบผู้หญิงก็
เด็ก
ไม่เด็ก
<laughs> อ๋อไม่ได้กังวลเรื่องนั้น
ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นแต่ว่าแบบว่าพุ่งใส่ผู้ชายอยากได้อ่ะ
อ๋อ เออชอบ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ก็ชอบไงชอบรุ่นพี่คนนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็มันก็ผ่านไปแล้ววันหนึ่งมาเจอเขาอีกแล้วเขา
อ๋อ โอเค อืมเป็นชายในฝัน
ก็ไม่ได้มีแฟนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขินเหมือนกันเนาะ เออเขินคนเดียวก็ได้
เขินเขินเขินในความรู้สึกของการเล่นใช่ไหมแต่ไม่เขินพี่หรอก
เออ ใช่
<laughs> ใครที่เป็นแฟนคลับ
<laughs>
Chompoo ก็อย่าลืมเชียร์ Chompoo ด้วยนะคะ